สวัสดีครับพบกับแบงค์เทรดเดอร์นะครับ อันนี้ลงต้นไม้ลงต้นไม้ อันนี้ซื้อต้นไม้มา มานี่มานี่นะครับ อ่ะ ทีนี้ เราจะ มาพูดเรื่องของว่าอยากจะให้ ทุกท่านที่เป็นสายลงทุนหรือเป็นสายทำธุรกิจก็ได้ให้หาเหตุผลตัวเองนิดนึงว่าเราทำได้เพราะอะไร เช่นการเทรดวันนี้เราทำกำไรได้เพราะอะไร เพราะจุดเข้าเราดีไหมบริหารเงินเป็นไหมใจเย็นไหมมีสมาธินู่นนี่นั่นเงี้ยเราก็จดไว้เป็น list ไว้ ทีเนี้ยหากวันใดวันหนึ่งเราแพ้ขอเหตุผลในการแพ้ด้วยได้ไหมเพื่อให้เราได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองใช่ปะเช่นแพ้เพราะหนึ่งเข้าออเดอร์ไม่ตามแผนสองบริหารเงินผิดสามปกติเนี่ยเราต้องใจเย็นในการเทรดแต่เราเป็นไงใจร้อนในการเทรดมันก็ทำให้เราเป็นไงครับแพ้ได้ใช่ไหมครับเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ย list ข้อดีข้อเสียของการเทรด แต่ละวันไว้ด้วยจะได้มาปรับปรุงพัฒนาว่าเราเนี่ย จะต้องเดินทางไปในทิศทางไหนต่อหากเราไม่รู้ตัวเองนะ มันจะทำให้เราเนี่ยมีความวิตกกังวลแล้วก็อารมณ์ร้อนแล้วก็เรื่องของการทำกำไรเนี่ยยากขึ้นเพราะเนื่องจากเราท้อแท้ไงแต่ถ้าสมมติว่าเรา list ได้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นชนะหรือแพ้เนี่ยเราก็จะสามารถรู้ตัวเองได้ไวแล้วเราก็ปรับปรุงตัวเองได้ไวคือเราก็จะขาดทุนได้น้อยมันก็คือลดความเสี่ยงอ่ะอีกเรื่องนึงนะครับแถมให้นะครับสำหรับ มาเดินเดินเดินนี่กองทรายกองทราย มาเดินกองทรายตรงนี้ <coughs> สำหรับ มาดูห้องน้ำสักหน่อยมาดูห้องน้ำสักหน่อย สำหรับว่า บางคนถามว่าทุนน้อยทุนเยอะเนี่ยอันไหนดีกว่ากันใช่ปะ มามา จะเล่าให้ฟัง ทุนน้อยทุนเยอะอันไหนดีกว่ากันใช่ปะ ก็คือผมจะบอกว่าทุนน้อยเนี่ย ความเสี่ยงมันก็เป็นไงมันต่ำไหมคิดว่าต่ำไหมต่ำเพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราแพ้เนี่ยเราพลาดอ่ะ เราก็พลาดน้อยไงเพราะว่าเรามีทุนน้อยเช่น ห้าร้อยบาทถ้าเรามีห้าร้อยบาทแล้วเนี่ย แล้วเราแพ้เนี่ยเราก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ถูกปะ แต่หากเราใช้ทุนเยอะเนี่ยหากเราแพ้เป็นไงฮะเราจะเสียดายตังค์หรืออาจจะแบบเครียดเลยก็ได้ นะอ่ะเรามองในมุมของทุนเยอะบ้างทุนเยอะเนี่ยต้องบอกว่า ไม่ผิดครับที่คุณจะใช้ทุนเยอะแต่คุณต้องชนะครับพี่ถ้าคุณแพ้เป็นไงครับซึมครับแบงก์ก็เลยจะบอกว่าถามตัวเองดูว่าควรใช้ทุนเท่าไหร่ที่เหมาะสมถามตัวเองดูอย่าถามผมถ้าถามผมเนี่ยผมก็ต้องบอกทุนน้อยใช่ไหมครับ ทุนเยอะแต่ละคนทุนน้อยแต่ละคนตัวเลขก็ไม่เท่ากันบางคนบอกว่าน้อยของเขาหมื่นหนึ่งแต่น้อยของผมคือพันบาทอย่างเงี้ยน้อยของคนอื่นหมื่นหนึ่งน้อยของคนอื่นห้าพันบาทหรือน้อยของอื่นแค่ร้อยเดียวเนกอะปะซึ่งมันต้องถามตัวบุคคลนั้นๆว่าทุนน้อยทุนเยอะเนี่ยเท่าไหร่แต่ผมจะบอกว่าการแพ้ทุนน้อยยังไงก็สบายใจกว่าทุนเยอะทุนเยอะคือมันห้ามแพ้อะก็เลยต้องทำไมต้องใช้ทุนเยอะก็ควรใช้ทุนน้อยนั่นเองนะครับอ่าก็แปลว่าอะไรครับสรุปเรื่องของทุนคืออะไร สรุปเรื่องของทุนคืออะไร คือการ ลดความเสี่ยงครับ หากคุณใช้ทุนเยอะเนี่ย คุณก็จะเสี่ยงสูง โอเค ถ้าคุณชนะได้ตังค์เยอะ มันก็ดีขึ้นไปไง มันก็ดีใช่ปะสมมติผมใช้ทุนเยอะในการเล่นเป็นไง ดีไหม ถ้าชนะดี แต่ถ้าแพ้เป็นไง ซึมนะใช่ไหมครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่เป็นมือใหม่ก็ รบกวน รบกวนเลย รบกวนใช้ทุนน้อยๆในการเล่นนะครับผมยังไงก็ฝากติดตาม Bank Trader สองพันยี่สิบ ยี่สิบสาม ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย